ตื่นตื่น
GAGEENANG โซเวโก้
ไหวเว้ย
ลุย
รอเชี่ยอะไรไอ้สัตว์รอเชี่ยอะไรฮะมันมีเชี่ยอะไรดีบ้างวะไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยแก๊งมโนเนี่ยกูถามจริงนอกจากมโนสกอร์ไอ้เหี้ย
สมาธิสมาธิ
ฟังนะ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 รอใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เพื่อนมาแล้วไฟมาแล้ว
พี่ดีวายนะฟังพี่ดีวายรอรอใจเย็น
รถด้วยล็อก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 รถด้วย
เฉินเฉินเฉินถึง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 หน้าที่ของแล้วถึงหน้าที่ของแล้วอันนี้
โอเคเพื่อนไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรรอรอฟังเสียงกูรอฟังเสียงกูมันดันมานะมันดันมานะ
เอาดิเอาดิเอาดิไปเลยไปเลย
ขึ้นไปอย่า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 ขึ้นไป
หลังนะกูต่อยมา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มาแล้วผมตรงนะ
หลังเลยโดนหลัง
ฟังกูอย่าเล่นเลยสะพานนะอย่าอย่าเล่นตอนนี้เลยสะพานนะอยู่ปากสะพานไว้นะอยู่ปากสะพานไว้นะ
บ้านเราไว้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 
สะพานนะฟังกูปากสะพานนะปากสะพาน
บ้านเราไว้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 เพื่อนโซนบ้านเราไว้โซนบ้านเราไว้โซนบ้านเราไว้
มึงลงปากสะพานมึงมาลงปากสะพานมึงมาลงปากสะพานมึงมาลงปากสะพาน
บ้านเราเพื่อนเราตกเต็มเลยพี่ตรงสะพาน
ลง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 
กินน้ำลงกินน้ำ
ปากสะพาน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 
ลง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 
ลงไว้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 เยอะ
ลงลงลง
เอ้ยมึงขับควยอะไรของมึงไอ้ควาย
คุยอะไรๆสัตว์
ดูคนไม่ดิเฮีย
เล็กกลางเล็กกลางไว้เล็กกลางไว้เล็กกลางไว้ตายตายตาย
รีไวขึ้นมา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 รีไวรีไวขึ้นกูมารีไวขึ้นมารีไวไปกลางไฟเลย
ไปไปยิงหลังไฟหน่อยพี่ไปยิงหลังไฟหน่อย
หมอตก
ยิงหลังไฟหน่อยยิงหลังไฟมาหน่อยไปยิงหลังไฟมาหน่อยพี่
ไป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 ลงไปรีไวลงไปไปลงไปรีไวลงไปลงไปรีไวลงไปลงไปช่วยเพื่อน
ไปหาไปหาศพเพื่อนไปหาศพเพื่อน
เฮ้ยมึงกลับไปตรง
มาเลยมาเลยมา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 
มึงกลับไปตรงกลาง
ขึ้นมาไป
ไปตรงกลางนี่มันโดนแล้วมันจะโดนแล้วมึงกลับไปตรงกลาง GAGEENANG กลับไปตรงกลางเฮ้ยอย่าเหยียบกู
กูไล่ปั๊มกูไล่ปั๊มฟอร์ดให้กูไล่ปั๊มฟอร์ดให้ก่อนเดี๋ยวกูยิงฟอร์ดให้ก่อน
เฉยเลยไปเฉยเลยไปเฉยเลยไป
เชื่อมตรงตรงตรงฟอร์ดหน่อยดิตรงฟอร์ดอะตรงฟอร์ดเพื่อนรุ่มคาตีนอยู่ รุ่มคาตีนอยู่ตรงฟอร์ดอะ
กูเล่นต่อน้อง เห็นตัวขวาปั๊มปลด เอ ดีในตัวให้มันให้หมดนะ แล้วมันก็ไปเล่น เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อน้องขวาแล้วขวาไปเล่นขวาไปปั๊มก่อนได้ปัดก่อนได้ไปเล่นไปเล่นไปเล่น
กูไล่บัมปืน
เอาเพื่อนกูไปไหน มาปิดกูทีวะอยากโดนปิดวะโอ้โหเฮียไม่ใช่ปิดอย่างนี้ดิ
สวยสวยเดี๋ยว
กูไปกูไปพี่อุ้มศพไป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 
กูเมงกูเมง
อุ้มศพไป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  วีพียังอิ่มเลยสัตว์บอกเลย
ไอ้วายว่ามึงฟังกูมึงเอาศพออกอย่างเดียวตอนนี้นะมึงออกอย่างเดียวกูยิงเองกูยิงเองออกให้หมด
อยู่ใต้สะพานตัวนึงเทล่า
ชุบเพื่อนดิชุบเลยชุบเลย
ไปเลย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 กูเยอะอยู่กูเยอะอยู่ ตกตกตกมันตกมันตกมาดิมาดิมึงมามึงมามันตก
ไอ้วายวาวเอาศพออกอย่างเดียวเอาศพออกอย่างเดียววาว
เออเออกูพยายามอยู่พยายามอยู่ฟอร์ดมันไล่บัมกูเนี่ย
เอาอยู่เอาศพ
โอเคโอเค
เอาเอางี้มึงขัดฟอร์ดให้กูมึงขัดฟอร์ดให้กูกูจะเอาศพมา
ออกมาออกมากลับเรียกเพื่อนกลับเรียกเพื่อนตรงนี้มันเยอะกลับเรียกเพื่อนทั้งบนสะพานกลับไปกลับ
มาดิเอามาดิตรงเนี้ยเอามาดิตรงเนี้ย
ไอ้ GAGEENANG กลับไปเล่นข้างบนมึงพูดต่อไปกันต่อไปมึงเล่นเพื่อนข้างบน มึงกลับไปเล่นตรงกลางมึงคือแรงมึงต้องกลับไปเล่นตรงกลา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 งพวกโง่นี่
กลับไปตรงกลางเล่นตรงกลางไว้GAGEENANG เล่นตรงกลางไว้
เฉินเพื่อนเฉินเลยเพื่อนเฉิน
ฟาวฟาวฟาวหยิบศพหน่อยฟาวหยิบศพ
งงจัดเลยวะ ยิงหลังรถไม่แตกนี่หว่า
ชุบเพื่อนด้วยมึงชุบเพื่อนด้วย
เอาศพไหมกู
เบาเลยชวนไป
ชิบะดิ
เอาเพื่อนดิ กดไว้
รถแป๊บรถรถ
กดไว้มึงกดไว้เรื่อยๆนะมึงกดไปเรื่อยๆนะ กดไว้มึงกดไว้ดิกดไว้ดิ
เฮ้ยมึงยิงหน่อย
ช่วยดิช่วยดิว้าวว้าวช่วยดิว้าวว้าวช่วยดิยิงเฮี้ยโง่น่ะยิงเฮี้ยโง่นั่นยิงเฮี้ยโง่นั่น
โง่คุยอะไรโง่คุยอะไรโง่คุยอะไรไอ้เหี้ย มึงมาเล่นตรงกลางกันดิจะแยกเล่นได้ไหมมานี่
โง่ไอ้ควายเอาไปเลยพี่อะไร
ตายตายตาย
ไอ้พวกกลับมาตรงกลาง
รู้แล้วรู้แล้วกูโดนกูโดน
ตายนะตายนะ
ห่วยตัวแม่งภาพไม่ตรงเลยสัส
ผมแม่งชนพังเลยเนี่ย
อะไรอะไรพวกมึง
เกิดกินน้ำสุกกันรอบๆดี
ๆเอาแย่งศพเพื่อนศพเพื่อนมาดิไปแย่งศพเพื่อนมาไปหาเพื่อนมา
เบลศพมาเบลศพมาเบลศพมามึงเอาศพเพื่อนมามึงเอาศพเพื่อนมาค่อยเล่นค่อยเล่นรวมกัน
อย่าวิ่งตามดักเอาอย่าวิ่ง
ดักไว้
ไปพี่เฉิน
ต่อไปต่อไป
กูโดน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 
โง่เฮียอะไรโง่เฮียอะไรช่วยเพื่อน
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะเป็นเหี้ยอะไร
เฮียอะไรควาย
เขียวมาดิในเขียวเพื่อนกันเขียวไหวใช่ไหม
ชุบไปชุบไปกูกันเลยชุบไปชุบไปชุบไป
พี่รีวายมึงรอเกิดพี่รีวายมึงรอเกิด
มาดิเลยมาดิเลยมาดิเล่นดิเล่นดิวีชุบไปดิวีชุบวี
เกิดนะบอกเพื่อนเอาศพไปกลับบนสะพานบอกเพื่อนเอาศพไปกลับบนสะพาน
กลับมามึงกลับมาดูกลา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 งปล่อยไปเลย
ไอ้ปืนปืนระวังระวังระวังหลังระวังหลัง เล่นไปเล่นไปเล่นไป เบาเบา
มาเล่นดิเบาเล่นดิเบาเล่นดิเบา บุดไปเบาสวย เราบุดกูได้เบาเบาเราบุดกูบุดกูบุด ไปเบา
ไปช่วยเพื่อนกลางไฟเสร็จเราไปช่วย
เอาไปไอ้เหี้ยโดนพวกกูไอ้ตัด ถือศพไว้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 
มันยังไม่หมดมันยังไม่หมด
มึงไม่ต้องรีแล้วมึงไม่ไหวไอ้กระจอกมึงไม่ไหวไอ้เหี้ยโง่มึงไม่ไหวมึงไม่ไหวไอ้แม่มึงเกิดมาที่นี่ดีควาย
อะไรเด็กน้อยมึงร้องเหี้ยอะไร
ดาบดิมึงดุ้งดิมึงเวลาเวลามึงโดนกูดับมึงดุ้งดิมึงดุ้ง
หลบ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 ไปเลยไปเลยตัวนี้ไปเลยไปกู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  ไปไป
วายไม่ไหว
ไปเลยไปเลยไปเลยไปเล่นเลยเล่นเลย
เดียวเดียว
ตีกันเหี้ยอะไรเจ็ดแปดคนใครมีแต่ทำต้ม
คุยอะไรอะไรตัดเป็นคุยอะไร
เยอะมึงจะมีทำไมเยอะมึงวิ่งกันเอาศพคนละศพเลยใครมีเหี้ยอะไรทำต้มเยอะมึงตีนะไม่ทำเหี้ยอะไรมันเหลือเยอะเนี่ย
ไปไปกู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 ไปไปไปกูไปกู
ถอยถอยถอยดิ
เดี๋ยวส่งไปเดี๋ยวส่งไปเดี๋ยวส่งไป
ย้ายศพมา
สวยเฮีย
เหี้ยกระจอก
อุ้มไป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 ชุบเพื่อนชุบเพื่อน โอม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 ไปโอมออกไป ถีบดิถีบดิ เฉินเฉินเฉิน
เอาเอาเอาไอ้ที่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอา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 เหี้ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยอะไรเพื่อนกูคุย
ใต้สะพานไปใต้สะพานเพื่อนโดนใต้สะพานกูไปเอามานี่มานี่ขอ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 
ไปสะพานด่วนๆ
แล้วกูไปไหนวะ
ไปใต้สะพาน
แล้วกูไปไหนวะ
โอเคโอเค
ไปใต้สะพาน
เร็ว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 
เออไปไปกูกำลังไป มึงเอาของพ่อบ้านมึงไปอะไร
ข้างหน้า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 
ไหนไหน
โบดิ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 
ปั๊มเลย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  ปั๊มเลยปั๊มเลยปั๊มไว้ปั๊มไว้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไปเล่นไป
ไม่มันมีมีใครมีศพหรือเปล่าเอารถออกเร็วรถออก
ตัวนึงพี่ยังยังปิดปิดปิดได้ปะตัวน่ะ
เล่นดิเล่นสองดิเล่นไปเลยเล่นเลยเล่นเลยเบิร์ดไปเลย
รถผมไม่เจอ
พวกโง่นะอุ้มขาตีไปเลย
มึงตามไปมึงตามไปมึงตามไปหมีไอหมีตามไปหมีไอหมีตามหมีมาตามตามตามไปพี่กดให้พี่กดให้
แรกนั้นน่ะตรงที่เราได้ศพเราออกมาเลย
ตามไปไปตามตามไปพี่กดให้
รถประมูลห่อเราออกไปก่อนรถประมูลห่อเราออกไปก่อน
ออกไปก่อนออกไปก่อนออกไปก่อน
ได้ศพเราออกมาเลยที่เหลือให้มันเก็บเอาที่ไม่มีศพให้มันเล่นเอาไม่มีอะไร
ไปไปไป
ตามไปตีให้ตามไปตีให้
ไปได้แล้วไปได้แล้วไปได้แล้วมันอยู่นานมาก
ไอฮอนไอฮอนอยู่ไหน
ไปได้ศพไปได้แล้วส่วนใครไม่มีอะฟังไปตามไปตามไปตามไป
เร็วเร็วเล่นเอาสกอร์
โอเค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 มึงไปพี่ดีกว่าเลย
เฮ้ยมึงมึงไม่ต้องทำอะไรกันเลยเว้ยตรงไฟอ่ะมึงใครได้ศพแล้วมึงออกมาเลย
ตีนไปไปกันต้องตีน
ตามไป
ออกมาแล้วออกมา
ใจบอกต่อดิ
ตามเลยตามเลยตามเลย
มึงบอกเพื่อนต่อดิมึงบอกเพื่อนต่อดิ
ศพไปเลยได้ศพไปเลย
ไอ้ศพแล้วไปเลย
ห่อได้มึงห่อไปเลยห่อได้มึงห่อไปเลยดึงดึงดึงเคสดึงดึงเคสคนที่ยังไม่ออกมาจากจุดให้เพื่อนเลย
ลงไปลงไป
มึงเคลียร์นี่ปิดมันนี้ปิดมันนี้
เอามีดเบิร์ดไหมมีดเบิร์ดไหมจบเลยนะปะ
ปล่อยพี่เต้เต้ปล่อยไปดิ
ค่อยเดี๋ยวค่อยใจเย็นฮอนใจเย็น
สมหมดยังสมหมดยังสมหมดยัง
เพื่อนหายไปหมดวะในวอลมึงเข้าใครอยู่ใกล้ไฟ
มีดเลยมึงปล่อยมีด
ใครไม่มีศพมึงฟังกูทางทางซ้ายสะพานมีทางซ้ายมีมึงมึงมึงไอ้นี่ไปดิ
เราบูได้เราบูได้
เบเบ้ไปเอาศพใต้สะพานไปเอาศพใต้สะพาน
เอาศพทิ้ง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 เลยทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย
ไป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 เลยไปเลย
ดีกว่ามีดมีดไปกว่ามีด
โทษโทษ
ลงไปรถลงไปรถลงไปรถเอาศพมาดิเฮ้ยใครว่างอ่ะใครมือใครมืออ่ะเอาศพมาเอาศพมาแยกแยกไปเลยแยกไปเลยอะไรมึงไอเอ๋อไอเอ๋อ
หลบหลบหลบ
ไปห่อให้เลยฟังฟังใครถือศพ
เฮ้ยใครถือศพออกเลยออกเลยออกเลยน้องออกเลยออกเลย
ติดคุก
อ้าวแหมนึกว่าใคร
ปิดดิปิดตัวนี้ปิดตัวเร็วดิ
เอาดิ
มีดีไหม
ตายแล้วทีเฮีย
ได้แค่กระโดดเทียบ
ไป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 พวกมึงเอาศพแล้วมึงออกไปเลยอย่ามารอตรงนี้ไป